เอาละครับ สวัสดี ชาวเกมเมอร์ที่ติดเกมกันด้วยนะครับผม วันนี้เราก็อยู่กับ mod Travel Double นั่นเองนะครับ ซึ่งวันนี้ก็ไม่ได้ทำ mod มานานแสนนาน ถ้าพร้อมแล้วก็ไปเจอกันเลยนะครับ Let's go บีบ ฮะ บีบโบบับ โอ้ ว่าไง บีบโบแบบ เอ่อ ต้องการอะไรเนี่ย บีบบ๊อบบ๊อบอะ จะ rap battle เหรอ อืม แต่เราอยู่ในห้างนะ มันจะไปรบกวนใครเหรอ บีบบ๊อบอะ เอ่อ สกิปปี้บ๊อบดับเบิลดะ โอเค โอเค ฉันฉันก็ไม่ได้ร้องเพลงบ่อยมากขนาดนั้นนะ แต่ถ้าจะ แต่ถ้าเกิดเรื่องร้ายมา เราจะ ไม่ดีแน่ บิบะ
Three, two, one, go!
เพลงแรกมาครับทุกคน มา โอ้กดไม่ถนัด โน้ตมันเร็วครับ ไม่ชินนะ โน้ตมารัวๆอย่างเงี้ย ไม่ก็ไม่ได้เล่นนานแล้วนะครับ จบไปแล้วครับสำหรับเพลงแรก โอ้ ฉันชอบนะ มันดีมากเลย กีโดบิบ เราควรจะร้องเพลงกันอีกสักครั้งนะ ฉันขอโทษนะ ฉันต้องไปแล้ว เฮ้ย สาวคนนั้นทำอะไรน่ะ ฮะ เฮ้ย มันดังเกินไปนะเว้ย รู้ไหมว่านี่นายกำลังร้องเพลงอยู่ในห้างเนี่ย เอ่อ ฉันสามารถ อธิบายได้นะ บีบอบสกิโดบะ หุบปากไปซะ ไม่งั้นฉันจะเตะเอาพวกแกออกแน่ บ๊อบ โอเค ออกไปจากที่นี่ซะ โอเค สองคนอีกแล้ว เราทำให้พวกเราโดนเตะออกจากห้าง นายรู้ไหม สกอปบีฟ โอเค ถ้างั้นเราลองใหม่ก็ได้ เพราะตอนนี้เราอยู่ข้างนอก คงไม่มีใครเตะเราได้แล้วแหละ เย่ เอาละ ฉันจะไม่ ฉันจะไม่อ่อนข้อให้แล้วนะ
Three, two, one, go!
คือผมแปลเกมนี้ไม่ค่อยเก่งนะ เพราะว่าถ้าบางคำผมแปลผิดก็ขอประทานอภัยนะ บางช่องก็แปลถูกด้วยนะฮะ เพลงก็ยังธรรมดานะ ก็ไม่เท่าไหร่ โน้ตเคลื่อนไหวมาแล้วนะฮะ เออเอออะไรเนี่ย โอ้ขอโทษนะครับ พอดีว่าผมกดพลาดไปหน่อย แล้วก็ไม่ได้ดูฮะ เมื่อกี้ มองหูฟังครับ เพราะว่าเก้าอี้มันจะทับหูฟัง ผมยังไม่ได้จัดโต๊ะคอมใหม่เลยอ่ะ ผมก็ขอกดข้ามแล้วกันนะครับ เพื่อความสะดวกในการทำคลิป เพราะว่าผมก็ยังแปลไม่ถูกแล้วกันนะฮะ มา
Three, two, one, go!
เชดมามา เชดมาเลย ชอบโน้ตเรียงอย่างนี้แหละ โอ้ลื่นลื่นลื่นขอถอนคำพูดเลยโอ้จบเพลงที่สามไปฮะ เอ๊ะ ที่สี่หรือที่สามนะ อืม อ๋อ ใช่เพลงที่สามฮะ ผมขอโทษนะที่วันนี้เล่นไม่เต็มที่ฮะ ก็เฉยๆ ผมขอไม่แปลแล้วกันนะ พอดีว่าผมก็อาจจะแปลไม่ได้ตรงจุดแล้วทุกคนก็จะงงกับเรื่องอ่ะ ก็ผมไม่อยากจะแปลนะ เอ้า ไหนจะเอา girlfriend มาไง โอ้โห คนวาดลืม ช่างมาเถอะฮะ จัดมา เฮ้ย จัดมาครับ Boyfriend วันนี้อาจจะเล่นไม่ค่อยเต็มที่นะครับ ด้วยเนื่องจากว่าผมก็ ไม่ได้เล่นสักพักแล้วฮะสำหรับ mod Friday Night เนี่ย ก็อาจจะห่างหายไปนานหน่อย มา จบเพลงที่สี่ไปฮะ จะมีต่อหรือเปล่า เชี่ย มันเงียบแปลกๆ What? ไอ้เหี้ย อุ้ยเชี่ย เฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวนะต้องกดโน้ตดำเปล่าวะจำไม่ได้ อ๋อต้องกดเพื่อหลบนะฮะ โอ้เพลงอย่างมันว่ะ อู้ เฮ้ยผมเพิ่งสังเกตว่าไฟมันเริ่มดับฮะเอ้า อุ้ย เฮ้ยลบ โอ้โหมาแล้วครับ มันเปิดก๊อตหมดละแต่นี่ไม่ขนามือพี่หรอก คอยดูเถอะมาเลยไอ้หนุ่มจัดมา จบไปครับ โอ้เพลงนี้ยังเดือดจริงแต่ว่าผมก็ยังหลบไอ้ตัวอักษรดำไม่ค่อยอยู่ เอาเชี่ย อ้าว <laughs> นั่นมันสนุกนะใช่ไหม แป๊บ เอาละ มันถึงจุดจบแล้วปี๊บ เฮ้ยหยุด จบยัง ฮะ โอ้ อะไรอะ บีบ พิวเกือบไปแล้ว แล้วก็จบไปสำหรับมอดของอ่า Double and Trouble นะฮะส่วนสำหรับวันนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย
All these nightmares, tell me why should I care? Hit me back when all the sky's clear.